วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่ชายทะเลเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มา เที่ยว จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ตอนนี้ผมก็ขี่รถมาจากถนนสุขุมวิทเข้ามาเรื่อยๆจนถึงถนนเลียบชายฝั่งทะเลแล้วนะครับ ก็พอมาถึงจุดที่เป็นทะเลปุ๊บก็แวะ ถ่ายคลิป บรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับ เห็นไหม อากาศดีมากคนน้อยด้วย ตอนนี้ผมจอดรถถ่ายคลิปบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อนที่จะตรงไป ยังจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 16:30 น.นะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ติดตามชมได้เลยครับว่าวันนี้จะมีวิวอะไรสวยๆหรือ ดูบรรยากาศยามเย็นทะเลจันทบุรีจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะครับกำลัง ขี่ไปเรื่อยใกล้จะถึงเนินนางพญาแล้ว จาก GPS ก็ระยะทางอีกประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ ดูบรรยากาศข้างๆทาง เขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะครับเลียบชายฝั่งที่ไปเนินนางพญาเนี่ยเป็น ถนนเลียบชายฝั่งที่สวยที่สุดใน จังหวัดจันทบุรีเลยครับ นักท่องเที่ยวมักจะ ขับรถมาถ่ายรูปเล่นกันในช่วงบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าแดดร่มลมตกไม่ร้อนนะครับ ดูบรรยากาศแล้วกันนะถ่ายจากในตัวรถนะครับ เห็นไหมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ มานั่งชมบรรยากาศรอพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นนะครับ บรรยากาศด้านหลังนะครับ ถ่ายจากในรถ ทางนี้ก็จะมี โค้งหลายโค้งแล้วก็ ลาดชัน ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ขับรถได้สบายๆ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเคตาม GPS เลย ใกล้ถึงแล้ว นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยนะครับ จริงๆแล้วผมเคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็ จากครั้งก่อนนี้กับปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ เนี่ยยังไม่มีทางอะไรแบบนี้ แล้วก็ดูเหมือนจะ พัฒนากว่าเดิม ไปมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นยังไงด้านบน ก่อนจะขึ้นไปตรงจุดสูงสุดนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งทะเลนะครับ ลมค่อนข้างแรงมากเลยครับ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มีร้านค้าขายอาหาร ขายของฝากอะไรต่างๆนะครับ ก็ ห้องน้ำก็มีนะครับ ก็แวะ ทำธุระส่วนตัวได้ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศตรงจุดด้านบน กันดีกว่าครับนี่รถไฟเดินนำไปแล้วจะบอกกับเพื่อนๆว่าก่อนจะเดินไปตรงจุดสูงสุดนะครับ ตรงมุมนี้ก็ถ่ายรูปได้สวยมากนะเพื่อนๆเห็นปะ เห็นวิวเขาแล้วก็น้ำทะเลสีฟ้า เดินไปตรงจุดสูงสุดไปชมวิวกันครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ปะก็จะมี ที่เป็น โซ่ไม่ใช่โซ่สิเป็นสลิงเหล็กแล้วก็มี ลูกกุญแจของคล้ายๆของต่างประเทศเกาหลีอะไรครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่สูงสุดของจุดชมวิวเนินนางพญานะครับก็ดูบรรยากาศ มองไปทางฝั่งท้องทะเล ก็แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆนะบรรยากาศดีนะครับไม่ร้อน ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเย็นกว่านี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก เป็นไงคุณประภัย วิวสวยไหม นี่ก็เป็นจุดชมวิวเนินนางพญาทั้งหมดนะครับที่อยู่ด้านบน ก็ หามุมถ่ายรูปกันแบบสวยๆได้เลยบนนี้ ให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศนะครับสำหรับ ท่านที่ยังไม่เคยมาเนาะให้เตรียมตัวก่อนว่า บรรยากาศหน้างานเป็นยังไงนะครับจะได้เตรียมตัวมาถูกตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวจะ หาจุดชมวิวระหว่างทางถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับยังไม่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ เราจะถ่ายตอนนั้น น่าจะได้แสงที่สวยนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับเดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวพระสังกัจจายนะครับ ก็สามารถแวะ ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูป ชิลๆกับพระอาทิตย์ตกได้นะครับ มองไปทางฝั่งทะเล ตอนนี้นะครับผมก็พามาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดชมวิวหินโครงนะครับ อ่านตามป้ายเลย ก็สามารถมานั่งชิลๆได้นะครับบริเวณนี้ ดูบริเวณรอบๆเขาจะมีที่จอดรถแล้วก็นั่งพักตามร่มไม้ นำอาหารมาทานได้นะครับดู บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสมาจังหวัดจันทบุรีก็ลองแวะเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่า จะเป็นข้อมูลและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่สนใจที่กำลังศึกษาหาข้อมูลที่กำลังมาเที่ยวนะครับหรือ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มาก็ชมคลิปผมเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ